โลก รูปโลก อรูปโลก เป็นที่อยู่อาศัยของหมู่สัตว์ทั้งหลาย คำว่าสัตว์ก็คือผู้ยังมีตัณหาอยู่ มีอุปาทานอยู่ มีความยึดติดมั่นถือมั่นอยู่ในอารมณ์ความรู้สึก ในความยินดีพอใจ นี่เรียกว่าสัตว์โลก แยกประเภท มีความดีขึ้นมาอีกจักหน่อย เทวดา แยกขึ้นไปอีกจักหน่อย ก็คือพวกพรหมโลก และก็อรูปภพ นี่เรียกว่าสัตว์ทั้งเบิด บ่ได้เกี่ยวกัน บ่ได้เกี่ยวกันว่าเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ เรียกว่าสัตว์ สัตว์คือผู้ยังยึดติดถือมั่นข้องเกี่ยวในความยินดีพอใจ เมื่อมีความยินดีพอใจอยู่ก็เวียนว่ายตายเกิดในโลกทั้งสามนี้เอง เฮาแยกออกมา บัดนี้มนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอาศัยอยู่ร่วมกัน แต่ว่ารังแกข่มเหงกัน อันนี้เป็นความจริงเลย อาศัยอยู่ร่วมกัน เป็นหมู่ เป็นคณะ เป็นสังคม แต่เฮาเห็นความจริงอันหนึ่งอยู่บ่ รังแกข่มเหง เอาเปรียบ ทำลายซึ่งกันและกัน เพราะอารมณ์ความพอใจตัวเดียว คือเห็นแก่ตัวนั่นแหละ ตราบใดที่พวกเฮาบ่ทันสามารถวางจิตเป็นกลางเสมอภาคในสัตว์ทั้งหลายได้ ตราบนั้นเฮาก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่คือเก่านะ อาศัยตัณหา อาศัยอุปาทาน เป็นตัวเวียนว่ายตายเกิด ความเห็นแก่ตัว เป็นจั่งซั้น ถึงว่าให้เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกชีวิตสรรพสัตว์ เป็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของอากาศ ความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ล้วนแล้วแต่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา และมีความแตกดับเป็นธรรมดา ทุกสรรพสิ่งเลย นั่นแหละ ทุกสรรพสิ่งเลยเด้ ถ้าตราบใดที่เฮาบ่สามารถที่วางจิตเป็นกลางนะ วางจิตเป็นกลาง เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นแค่ความเกิดความดับ เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตาได้ เฮาก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในทะเลแห่งทุกข์นะ จั่งว่ามนุษย์ทั้งหลายเอาเปรียบซึ่งกันและกัน เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นอาหาร เห็นสัตว์ทั้งหลาย บัดนี้แยกระหว่างสัตว์มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน เห็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอาหาร เห็นสัตว์เดรัจฉานเป็นทาส เห็นสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ระบายอารมณ์ นั่น นี่ถ้ายังวางจิตเป็นกลางบ่ได้ว่าทุกคนมันเสมอภาคด้วยกัน เทพเทวดาอินทร์พรหมอรูปภพ กามภพ หยังก็แล้วแต่ มีความเสมอกัน ถ้าเฮาวางจิตเป็นกลางตรงนี้บ่ได้ ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่หั่นแหละ ต้องวาง วางออกให้ได้ ก็คือว่าเฮาสิบ่เห็นแก่ตัวนั่นแหละ ทุกชีวิตเกิดมาทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นนะ พวกเฮาทั้งหลายเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะ และบ่มีผู้ใดปรารถนาความทุกข์จักคนดอก แต่ละคนแต่ละคนปรารถนาความสุขความยินดีความพอใจทั้งเบิดนั่นแหละ แต่ว่าโดยความปรารถนาความสุขความยินดีความพอใจนั่นแหละ มันเลยเห็นแก่ตัว เพราะว่าบ่เห็นความจริงของโลก บ่เห็นความจริงในอนิจจัง ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาเท่าใดก็ช่าง ย่อมมีความหมุนเวียนเปลี่ยนไป หาความจีรังยั่งยืนบ่ได้แน่นอน ย่อมเห็นอนัตตานั่น ถ้าเฮาบ่เห็นตัวนี้ เฮาก็ยังเวียนว่ายตายเกิดในนี่แหละ ก็มายึดมั่นถือมั่นเอาอารมณ์อยู่นี่แหละ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม แต่ว่าอยู่ด้วยกันด้วยความเอาเปรียบ อยู่ด้วยกันข่มเหงรังแก ยกตนเองขึ้นมา มีความตัดสินว่าอันนี้ผิด ถ้ามีตัดสินว่าผิด ก็ต้องมีความตัดสินว่าถูก ถ้ามีตัดสินว่าพอใจ ก็ต้องมีความบ่พอใจเกิดตามมาคือเก่า เฮ็ดจั่งใดเฮาสิวางจิตออกจากสิ่งเหล่านี้ได้นะ และคิดเบิ่งดีๆ เด้อ อยู่นำกัน ในบ้านในเมืองเดียวกัน โลกเดียวกัน แยกว่าสัตว์เดรัจฉานนั่นเป็นอาหารมั่ง เป็นทาสมั่ง แล้วก็แม้แต่คนกับคนก็ยังแยกว่ามีความต่ำ มีความสูงมั่ง เข้าใจว่าตัวเองเรียนสูง มีศักดิ์ศรี มีมานะ มีทิฏฐิ มีความเห็น เลยแบ่งแยกตัวเองขึ้นมา แต่คนเฮาตั้งกฎกติกาขึ้นมา ก็คือตั้งกฎกติกาขึ้นมาเพื่อจะรังแกข่มเหงเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ธรรมะนี่ ถ้าเฮาวางจิตเป็นกลางบ่ได้ บ่เห็นความจริงในสิ่งทั้งปวงบ่ได้ ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่หั่นแหละ นั่นแหละ ให้เฮาเห็นบัดนี้ เห็นหยัง โตเฮาเองบ่อาจสามารถไปแก้ไขจิตใจของคนใด ของสัตว์โลกใด บ่อาจสามารถไปแก้ไขธรรมชาติ ความเป็นเช่นนั้นเอง ความเป็นไปของโลก ย่อมมีเหตุ ย่อมมีปัจจัยทั้งหลายให้เป็นไป เฮาบ่อาจสามารถสิแก้ไขหยัง จงยกจิตของเจ้าของเองออกมาพิจารณาในตัวเองนะ ออกมาพิจารณาตัวเอง ที่เฮามาเกิด ที่เฮามาเวียนว่ายอยู่นี่ เพราะว่าหยัง ให้หันจ่อลงมาสู่ความคิดของเจ้าของเอง คำว่าจิตในจิต สติตัวนี้ จิตตัวหนึ่งคือจิตตสังขารนะ ที่มันสั่งสมไว้แล้ว ในอารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจทั้งหลายนั่นแหละ จิตตสังขาร มันหมักหมมสั่งสมไว้ ยาวนาน นับเป็นกัปเป็นกัลป์ นับเป็นอสงไขย จนหาประมาณบ่ได้แล้ว นี่ มาเบิ่งความรู้สึกตัวเองบัดนี้ เป็นทุกข์กับสิ่งใด เป็นสุขกับสิ่งใด ถ้าเป็นทุกข์กับสิ่งใด ก็ย่อมมีเหตุมีปัจจัยว่าต้องปรารถนาสุขกับสิ่งนั้น เนี่ย อย่าจั่งว่า คำว่าจิตในจิตเนี่ย พุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ย่อมแสดงใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานอยู่แล้ว สิบ่เว้าเรื่องจิตจักพระองค์บ่มีเลย มีแต่จ่อลงจิต ว่าเหตุมันเกิดขึ้นจากนี่ คือความคิดของเฮาเอง เกิดขึ้นจากความคิด นั่นแหละ ถ้าผู้ใด <coughs> แต่ที่นี่วิธีที่เพิ่นสอนให้เฮานั่น ถึงที่สุดมาแล้วคือมาสอนให้พวกเฮาเบิ่งใจเจ้าของ เบิ่งจิตใจเจ้าของเองเด้ เพิ่นจึงอาศัยกาย เพราะว่ามันเนื่องจากกาย มันเนื่องจากรูป มันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็เลยอาศัยกายเป็นสติ เป็นที่ระลึก เป็นที่มั่นคงของเจตสติ หรือจิตในจิตนั่นเอง จึงอาศัยกาย เมื่อเห็นกายแล้วก็เห็นเวทนา เมื่อเห็นเวทนาแล้วก็เห็นจิต ไผเป็นผู้เห็น จิตก็คือผู้รู้ ผู้รู้ก็คือจิต คือความรู้สึกนึกคิดทุกอย่างในของเฮาเองแหละ แล้วเฮาจะเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความดับเป็นธรรมดา ฉะนั้นวิธีฝึกหัดเฮา เพิ่นจึงให้เฮานั้นอยู่กับตัวเองให้มาก เลยเอิ้นว่าสติปัฏฐานสี่ อาศัยกาย กายเป็นที่ตั้งแห่งจิต กายเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา นะ จิตอยู่ควบคุมกายอยู่แล้ว ควบคุมเวทนาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเฮาอยู่เฉพาะในหลักของมันเอง อาศัยลมหายใจนี่ ลมหายใจคือกายในกายอันหนึ่ง เมื่อเห็นลมหายใจมั่ง ความรู้สึกทางกายก็สิเกิด นั่นนั่นนี่นี่ เดี๋ยวก็คันนั่นคันนี่ ยอกๆแงกๆขึ้นมาเรื่อยๆ นี่แหละ เฮาสิค่อยเห็นดอก อีหยัง อีหยังเป็นผู้คัน อีหยังเป็นผู้เจ็บ อีหยังเป็นผู้ปวด อีหยังเนี่ย นั่นแหละ มันสิค่อยเห็นดอก ความลึกเข้าไป มันสิแยก มันสิแยกเอง เรียกว่าสติกำกับจิตมั่ง จิตในจิตมั่ง ความคิดในความคิดนั่นแหละ ความคิดในความคิดที่จดจำสั่งสมเอาไว้ อันเป็นอารมณ์แห่งความรู้สึก ถ้าเฮาบ่สังเกตโดยกาย โดยเวทนา โดยจิตเจ้าของ เฮาก็สิบ่เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ว่าส่วนมากคนเฮามันอยู่แต่กับผู้อื่น คิดถึงคนนั้นเป็นจั่งซั้น ไปตัดสินยืนยันผิดถูก ดีเลว สัตว์นั้นเป็นจั่งซั้น ผิดถูกดีเลว น่าเกลียด น่ารัก สิ่งของนั้นเป็นจั่งซั้น บ่ดี ดี น่าเกลียด น่ารัก นี่ มันหมุนวน นี่แหละคำว่าสัตว์ แต่ว่าผู้ยึดติดเกี่ยวข้องอยู่ในอารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจตัวเดียว ทุกอย่างเฮาเกิดมาแล้ว ถ้าสิเว้าว่าอันใดเป็นต้น อันใดเป็นปลาย บอกบ่ถูก ฉะนั้นต้องหันเข้ามาว่า เฮาสิจับหลัก อาศัยกายเป็นหลัก เอิ้นว่าสติปัฏฐานนั่นเอง ตั้งสติยั้งลงในกายอันนี้ ยึดกายอันนี้ไว้ก่อน ยึดตัวเองนี่แหละ ก็เลยอาศัยลมหายใจนั่นเอง กายในกายอันหนึ่งคือลมหายใจ เฮาก็จะเห็นเวทนานอก ก็จะเห็นเวทนาในเวทนาอันหนึ่ง คือความรู้สึกพอใจและไม่พอใจ เวทนาในเวทนา จิตในจิตที่เป็นผู้แยก ผู้แยะ ผู้ผิด ผู้ถูก ผู้สั่งสม ผู้สะสางอยู่ในหั้นเอง แล้วก็เฮาก็จะเห็นธรรม ธรรมคือความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ อันนี้เป็นเกิดสุข อันนี้เป็นความว่าง อันนี้เป็นอุเบกขานั่นแหละ มันเป็นแบบใดนี่ เอาไปเอามาเนี่ย มันสิบ่ยึดเอาหยังจักอย่าง ตราบใดที่คนทั้งหลาย บ่หันเข้ามาเบิ่งตัวเอง ก็บ่เห็นหนทางที่พ้นออกจากความเวียนว่ายตายเกิดดอก ถ้าคนสัตว์ทั้งหลายยังมีความแบ่งแยกนะ ฟังดีๆเด้อ ความแบ่งแยกมันธรรมดาเด้อ ผู้ใดไม่ทำจิตให้เป็นกลางได้ ผู้นั้นจะไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ถ้าผู้ใดทำจิตให้เป็นกลางได้ ผู้นั้นจึงจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเด้ บ่เข้าไปยึดหยังจักอย่าง ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีสิ่งของ บ่มีหยังเลย เห็นโลกนี้เป็นสุญญตา คือบ่เข้าไปถือเอาจักอย่างเลย แล้วก็เห็นโลกนี้เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตา อนัตตา อนิจจังคือความบ่เที่ยงแท้นั้น อนัตตาคือความเสื่อมสลายไป นี่เป็นกฎธรรมชาติธรรมดาของมัน สุญญตานี่ แล้วเฮาสิเข้าไปปล่อยวางมันได้บ่ สุญญะ ว่างเปล่า ตามาจากคำว่าอัตตานี่ เฮาต้องวางความเป็นอัตตา ความเป็นตัวตนออก นี่ต่างหาก อีกตัวหนึ่ง โลกนี้เป็นของว่างเปล่า โลกนี้บ่มีในเรา เราบ่มีในโลกนะ ว่างเป็นเบิด ทั้งเบิดเด้ บ่มีสัตว์ บ่มีคน บ่มีสิ่ง บ่มีของ บ่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย นี่ที่มันบ่มีในความรู้สึกในใจของเฮาเอง จึงบอกว่าทำจิตให้เป็นกลาง เฮาจึงสิถึงที่สุด นี่แหละจั่งว่าฝึกเอา เว้าสรุปเลยทั้งเบิด เว้าได้เบิดนั่นแหละ แต่ว่าการกระทำของคนเฮานี่เท่าใด ถ้าเว้าไปแล้วส่วนมากก็ไปวาดหวังฝันเอา คิดเอายอดมันเลย กูบ่เอาอีกแล้ว กูบ่เกิดอีกแล้ว บางแท้บางทีมันก็ว่า กูบ่เกิดอีกแล้ว กูซัง นั่นแหละมันบ่พอใจแล้วนะ เป็นจั่งซั้น จั่งว่าพยายามอยู่กับตัวเองให้มาก อยู่กับลมหายใจตัวเองมั่ง อยู่ในความรู้สึกตัวเอง พิจารณาในความรู้สึกตัวเองแหละ จากความรู้สึกนอกๆ มันร้อน มันหนาว มันหิว มันหยัง มันเป็นอิหยังกันแน่ แล้วก็สิเห็นความรู้สึกใน คือสุขกับทุกข์ หรือพอใจกับบ่พอใจนั่นเอง แล้วก็สิเห็นอันใดเป็นสุข อันใดเป็นทุกข์ อันใดเป็นผู้คิด อันใดเป็นผู้บ่คิด อันใดปรุง อันใดแต่ง อันใดนึก อันใดสั่งสม เนี่ย เรื่องจิตในจิต แล้วก็สิเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั่น คือธรรม กายเวทนาจิตธรรม เป็นจั่งซั้น วางออกให้เบิดเลย หาวิธี อันเรื่องปัญญา อันเรื่องละ อันเรื่องปล่อย อันเรื่องวาง มันได้แต่แนะบอกกันซื่อๆ แต่ว่าประสบการณ์และความรู้สึกของคนผู้นั้นถอดถอนเอาเองเด้อ บ่มีผู้ใดไปปล่อยไปละไปวางให้ไผได้เด้ และบ่มีผู้ใดไปรู้ไปเห็นในความรู้สึกของเฮาเองเด้ มีแต่โตเฮาเองเด้ ที่เว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ฟังน่ะ เหมือนกับว่ามันย้านลืมบ่ มันคิดค้นขึ้นมา ตีให้ขุ่นยิ่งกว่าเก่าอีกเด้ เวลาไประบายความเครียด บ่แม่น ตอกย้ำซ้ำเติมเข้าไปอีก ย้านมันลืม ฝังแน่นเข้าไปอีก และพยายามอยู่กับลมหายใจให้มาก แล้วเฮาสิลืมเอง การตัดเวรตัดกรรมที่ดีที่สุด คือการจะนำเรื่องเก่าๆมาคิด เมื่อคิดเมื่อไหร่ เหมือนกับว่าตีน้ำให้ขุ่นอีกนะ ตีน้ำขุ่นอีก ย้านมันลืม เห็นบ่ จั่งซั้น มันบอกว่าบ่มีผู้ใดมาตัดเวรตัดกรรมให้เฮาได้ดอก ตัวเฮาเองตัดเองต่างหาก ตัวเฮาเองเด้อ บ่มีผู้ใดไปละความบ่รู้ของเฮาได้หรอก นอกโต โตเฮาเองต้องเข้าไปประสบการณ์ด้วยตัวเอง เฮาจั่งสิรู้ด้วยตัวเอง บ่มีไผเอาความรู้ให้ไผได้ บ่มีผู้ใดละความรู้สึกให้ไผได้ บ่ต้องเอาไกลก็ได้นะ เวลาปวดหัวนี่ ก็บ่มีผู้ใดดึงความปวดหัวออกให้เฮาได้เด้ สิไปว่าหยังกับลึกเข้าไปในความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจ นี่ไหม ลึกเข้าไปเนี่ย และฉะนั้น ถ้าเฮาอยู่กับตัวเองมากๆ แล้วเฮาก็สิเห็นเองดอก พยายามอยู่กับลมหายใจเพื่อให้ลืมอดีต แล้วก็คือเข้ามาเห็นเวทนา แล้วก็เข้าสู่เวทนาในเวทนา เพื่อให้ลืมอดีตคือเก่า จิตในจิตเป็นตัวสั่งสม มันสั่งสมไว้แล้วล่ะ สัญญาความจำได้หมายรู้ ความสั่งสมอิหยังต่างๆ ในอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้ลืมคือกันเด้ ให้ลืมสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ลืมออกจากธรรม ออกจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลกนั่นเอง ฉะนั้นกายเวทนาจิตทุกคนอยู่ในลมหายใจมากๆ ก็พอละ อยู่ในลมหายใจเรื่อยเข้าเรื่อยเข้า แล้วมันก็ไหลเข้าสู่เวทนามั่ง แล้วมันก็เห็นดอก ตัวจิตในจิตน่ะ ตัวที่เห็นมันก็เลย สิควรเข้าไปยึดหรือบ่ยึดต่างหาก ฉะนั้นโตไผโตมันเด้อ แนวจั่งซี้ จักบ่ล่ะ ทรัพย์สมบัติภายนอก อาหารเฮาพอซ่อยเหลือกันได้ เครื่องนุ่งห่มเฮาพอซ่อยเหลือกันได้ ยารักษาโรคแก้ไข้ปวดหัวเฮาก็พอซ่อยเหลือกันได้ ที่อยู่อาศัยเฮาก็พออาศัยกันได้ แต่ว่าความรู้สึกนี่โตไผโตมัน บ่มีผู้ใดสิมาถอดมาถอนให้ผู้ใดได้เลย และจั่งว่าพยายามอยู่กับลมเพื่อให้ลืมอดีตนั่นเอง ทุกอย่างต้องละออก ละก็คือลืม ลืมก็คือละ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น ให้รู้สึกตัวอยู่ตลอด มันก็ลืมของมันเองดอก อาศัยลมหายใจเป็นสติ เป็นความนึกถึง อาศัยความรู้สึกอันอยู่ในเวทนา ในเวทนาของตนเอง นั่นแหละ เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อม เวลาใดที่เฮามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ทุกขณะแม้ในการเคลื่อนไหว นั่งนิ่งๆ ก็ช่าง เดินไปก็ช่าง ทำงานก็ช่าง แต่มีความรู้สึกตัวอยู่ในตัวเองอยู่ ความคิดของเฮามันสิบ่ไปหาบุคคล สัตว์ สิ่งของอันเป็นที่รักที่เกลียด ทั้งที่ตายไปแล้วและมีชีวิตอยู่ มันสิลืมเอง ลืมคือละ ละคือลืม เข้าใจบ่ล่ะ และละสัญญาก็ละจั่งซั้น คำว่าสัญญาเวทยิตนิโรธคือหยัง ก็บ่ไปคิดถึงเก่าๆ บ่ไปคิดถึงอดีตเก่าๆ ความรู้สึกก็เกิดขึ้นไม่ได้ นั่นแหละเรียกว่าดับ จั่งซั้น บ่ได้ยากเด้ที่จริงอะนะ เอาล่ะ พอ